ก็วันนี้ก็จะมาเล่น อาร์เซนอลนะครับแต่ว่าเจอคนโหดนะครับผมก็ไม่รู้สิผมเรียกว่าโหดไหมอ่ะมันแบบ ช็อตที่ไม่น่าโดนแม่งก็โดน เนี่ย ไม่ใช่ช็อตนี้เดี๋ยว มาช็อตดีๆก่อน เนี่ย อะไรอ่ะ เฮ้ย กูยิงมั่วๆแล้วเนี่ยแม่งโดนเฉยที่คนอะไรคนเรา ก็จะเล่นตามเกมนะครับ โอ้แม่ง ยิงโดนได้ไงวะ ไม่เราไม่ควรจะติดเกินไปในตอนนี้ โอ้โหหัวแตก อะไรขึ้นวะ มันสเต็ปอะไรวะน่ะ เนี่ยโดนเฉย เพื่อน โอ้ โดนนะเมื่อกี้โดนอ่ะที่กระ แบบมันเสียงคือแบบป้งอะไรอย่างเงี้ย โอ้ What the fuck? What was that? What was that? What was that? ครับ ไอ้เหี้ยมันยิง อะไรวะน่ะ กูไปยิงมึง กูจะตามจอมล้ำจอมผ่านมึง อ๋อ ไอ้เหี้ย
Yeah, you got it right in the head!
โอ้ เหี้ย โอ้ โห
Yeah, that's what I like to see! That's what I like to see!
โดนแต่หัว คนน้อยมากนะครับ แต่ว่าการเกมเนี่ยโซนเอเชียครับเหมือนกูเล่นเซิร์ฟเขาเรียกว่าอะไรนะ เซิร์ฟ VIP หัวแตก เอาจริงดิ มันจะง่ายเกินไปไหม ไม่เอาไม่เอา ว่าอะไร
Yeah, that's what I like to see! That's what I like to see!
มีแสดงเป็นเหตุนั่นแหละ ใครยิงเลยวะ นี่ครับ ไม่ตายตรงนั้นอ่ะ ที่ทำไมกูไม่ได้คิววะ
Yeah, that's what I like to see! That's what I like to see! Yeah, that's what I like to see! That's what I like to see!
ก็เล่นอาร์เซนอลชิวๆนะครับ ต้องบอกเลยว่า มันว่ะเล่นแบบ flick shot ใช่เขาเรียกว่า flick shot ไหมวะกูไม่รู้ โคตรเฟียดเลยได้ชนะไปแล้วแหละ แบบปึ๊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 บอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ แม่งเฮ้ยกูตายแน่
Did you guys see that? Did you guys see that? Did you guys?